ONE ลุมพินี จับตาไข่มุกขาว เพชรตาเสือ เลอพงษ์ก่อนลุยศึก ONE ลุมพินี 59 3 นักชกหนุ่มอายุยังไม่ถึง 20 ปีได้แก่ ไข่มุกขาวทอรังมาศเพชรตาเสือสีโอปอลและเลอพงษ์แก้วสำริดที่เปิดตัวปังตั้งแต่ไฟแรกด้วยการปิดเกมไม่ครบยกได้โอกาสกลับมาโชว์ฟอร์มต่อเนื่องในศึก ONE ลุมพินี 59 วันศุกร์ที่ 19 เมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.ทั้ง 3 นักชกเพิ่งจะปรากฏตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินีโดยต่างประเดิมชัยด้วยการปิดเกมไวคู่ต่อสู้อย่างสวยงามพร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงอีกด้วยโดยก่อนที่ทั้ง 3 คนจะมาสานต่อชัยชนะในศึก ONE ลุมพินี 59 ที่จะถึงนี้เราขอพาไปย้อนดูฟอร์มแกร่งในไฟแรกของพวกเขากัน ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 26 มกราคม 2567 คู่ไข่มุกขาววจักรวุฒิ vs สิทธิชัยสเดชพันธ์ ไข่มุกขาวทอรังมาศ ไข่มุกขาว นักสู้จากนครศรีธรรมราชวัย 18 ปีปรากฏตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 49 เมื่อ 26 มกราคมที่ผ่านมาโดยโคจรมาปะทะกับสิทธิชัยสเดชพันธ์นักสู้วัย 19 ปีจากค่ายสเดชพันธ์โดยเกมการชกจบลงในยกที่ 2 ด้วยการเข่าลอย 2 ชั้นของไข่มุกขาว สิทธิชัย vs ไข่มุกขาว ครั้งนี้ไข่มุกขาวถูกประกบให้เจอกับเพชรฤหัสสิทธินายกทวิตพงศ์นักชกจากแดนอีสานวัย 23 ปีที่เปิดตัวใน ONE ไฟแรกด้วยการพ่ายแพ้ซูเปอร์แมนออุดอุดรในศึก ONE ลุมพินี 35 เมื่อเดือนกันยายน 66 และหวังจะกลับมาเอาชนะในไฟนี้ให้ได้ต้องมาดูกันว่าฝั่งไหนจะคว้าชัยไปครองได้สำเร็จ เพชรตาเสือสีโอปอน เพชรตาเสือ นักชกวัย 19 ปีจากฉะเชิงเทราเป็นมวยดาวรุ่งที่ถูกปลุกปั้นโดยสมหมายสกุลเมตตาโปรโมเตอร์ชื่อดังของเมืองไทยเพชรตาเสือชกครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 45 เมื่อเดือนธันวาคม 66 โดยสามารถเอาชนะน็อกสิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีได้ในยกแรก สิงห์มณี vs เพชรตาเสือ ไฟนี้เพชรตาเสือต้องโคจรมาเจอกับพร้อมยออันดามันนักสู้วัย 25 ปีจากสงขลาที่จะแข่งขันในศึก ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกต้องมารอดูกันว่าเพชรตาเสือจะรับน้องใหม่ได้สำเร็จหรือพร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์หยุดรุ่นน้องฟอร์มร้อนแรงลงได้ เลอพงษ์แก้วสำริด เลอพงษ์แก้วสำริด เลอพงษ์แก้วสำริดนักสู้วัยแค่ 17 ปีจากมหาสารคามเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 52 เมื่อ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเจอกับมากุโตะซาโตะนักสู้แดนปลาดิบที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาชกรายการนี้เป็นครั้งแรกเช่นกันโดยเป็นฝ่ายเลอพงษ์ที่ไล่ยำคู่แข่งก่อนจะชนะ TKO ในยกแรกเท่านั้นแจ้งเกิดอย่างน่าประทับใจ มากุโตะ vs เลอพงษ์ ในวันศุกร์นี้เลอพงษ์จะได้เจอกับยอดกิติเฟียตปทุมมวยซ้ายจอมบู๊วัย 19 ปีจากแดนใต้ที่มาประเดิมศึก ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรก ซึ่งต้องมาดูกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้ สำหรับคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี 59 เป็นปะทะกันระหว่างยามีนพีเคแสนชัยและโจอาคิมอูรากีนักชกลูกครึ่งฝรั่งเศสแอลจีเรียภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ในขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ศิวกรพีเคแสนชัย คัมแบ็กชก ONE ลุมพินีโคจรมาเจอกับชาคริยอยูราเยฟนักสู้ฟอร์มสดจากอุซเบกิสถานภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท 140 ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.